สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในคอมคอม channel
<laughs> วันนี้เรามาทำอะไรกันลูก
พี่กัดจุ๊บ
วุ๊บ
นี่ไง
นี่คืออะไร
เราจะมารีวิวนะพี
กี้กิมา
อี ซี คืออะไรหรือ พี อี ทู เนี่ย
แกะให้หน่อยคร
คร
<laughs> เอาอ่านอ่า
ับ
ับ
นอ่านเขาอ่านไหนนะ
นะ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  ลูกอมรสสตรอเบอรี่และกลิ่นส้มนะ อันนี้นะตาเพสอ๋อ อ้าวเขียนเหมือนกันสตรอเบอรี่และกลิ่นส้ม <laughs> บ้า อ๋อข้างล่างเป็นสตรอเบอรี่กลิ่นส้ม
หนูไม่ชอบไปชมกันนะแม่
โอเคมันผสมกันเนาะอันนี้นะครับได้เป็นอะไรนะมินนี่เมาส์สีเหลืองกับมินนี่เมาส์สีชมพูเนาะอ่า
แม่ อย่าถ่ายให้เพื่อนเห็นนะเนี่ย แม่แกะให้หนูหน่อย
ไหนของเทนก็มินนี่เมาส์สีชมพู
เออ
หนูก็แล้วแต่แกะให้หนูหน่อย
นะครับ ในดิสนีย์มีมาโอเคแกะเลยมาแกะให้
ไอ้อดทนไม่ไหวแล้วมากเนี่ย
โอ้โหอดทนกันไม่ไหวเลยนะเราสักครู่นะระวังเลยเดี๋ยวบาดมือ
เล็บหนูยาวไปไหน
อ่าเขาแกะให้อุ้ย
ขายให้มันมีเลือดออกมาเลย
ไม่ได้หรอก นี่อ่ะพอแกะละ
เล็บเหลือแค่นี้
อืม วิธีใช้นะมีคำเตือนอะไรด้วยนะอ่า
นะคำเตือนคืออะไร
นั่นน่ะสิคนไทยเราไม่อ่านนะฮะ
เจอ
อามี
<laughs>
แล้ว
กินดิปึ๊บอ่า
อูอี
ว้าว
ว้
มียังมียังข้าง
อูอาไอ
าวมีอ้า
ในว้าย โอ้ยมันดึงออกมาได้อย่างนี้
แม่ดูของแค่
เออมีไหม
เขาเอาช่องไว้
นวล
อืม
ทำอะไร
แม่ดูของแค่นวลสิเห็นเลดี้บาร์ไหม
อ๋อ
เออโอเค
ใช่ใช่ใช่
เราเคยมีของเก่า
แต่ว่าของหนู
อันนั้นเลดี้
แล้วนะ
หายไปแล้ว
บัค
อืม
ของหนูหายไปแล้ว
เหรอ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพ่อแกะให้
แล้วแล้วก็เจ้าหญิงของน้องก็หายของเท
แป๊บแป๊บแป๊บนึง
เหรอ
นก็หายเหมือนกัน หายไปสองอัน
ไหนอะไรอ่า
มีเลดี้บัค
ถ้าหนูนุ่นเดินได้แล้ว
อ๋อเดี๋ยว โอเค
เดินได้ค่ะ
โอ้ ได้ อ่า
เลดี้บาร์น้องอ่ะน้องถือ
นี่ไง
นี
เล
่
แม่
ดี้บัคไหนแม่ดูเอาเลดี้บัคให้แม่ดีกว่าไอ้อันเก่านี่ซื้อปั๊มเจ็ตนะแพงอยู่นะร้อยกว่าบาทเนาะ
เอ่ออันนี้อันเก่าเนาะ เออ ไม่ใช่มั้ย
หรือเจ็ดสิบกว่า
นั่นแหละ
แต่อันเนี้ยห้าสิบบาทเนี่ยมิกกี้เมาส์เนี่ยมินนี่เมาส์เนี่ย
จำไม่ได้ละ อืม มีมาอ่าแกะไหมอ๋อมันคือตาเพชรเหรอเนี่ย
แกะ สีชมให้หนูหน่อย
ได้เลยเนาะอ๋ออันนึงมันก็จะใส่ได้หนึ่งอันพอดีเลยไหมเนี่ยโอ้อันนึงใส่ได้อันนึงพอดีอุ้ยโอ้โห
ต้องแกะหรือเปล่า
พอดีเลยตั้งแกะ ใช่
อ๋อ
เอาหนูชิม
นะอ่ะอ่านี่ใช่
อ๋อหนูกินรสอะไรสีเขียวเหรอ
อ่ะเขามีสีอะไรด้วยสี
รสส้ม
รสสตรอเบอรี่
ส้มนะ
ติ
สตรอเบอรี่สีส้มอยู่นี่
โอเค
มีรสสตรอเบอรี่ด้วยเหรอ
มันต้องแกะไงนี่ มีมีนี่ไงสีเขียวเป็นสตรอเบอรี่
เนี่ยแกะไปแล้วเนี่ย
จริง
ใช่
แล้วทำไมเขาไม่ทำซองสีแดง
นี่ไงสีนี้
หนูไม่อยากใช้สีนี้
ใช้หลักการสีตัดกันไง
หนูอยากสีส้ม
น้อง
โอเคนี่ไงพ่อกำลังแกะให้
อันนี้รสส้มเป็นสีส้มป่ะ
ใช่เราส้มเป็นสีส้ม
<laughs> สตรอเบอรี่ไปเป็นสีเขียว
อืมอินดี้ให้งง
กินคนละรสกินคนละรสเน่ดูของเทนโอ้ของเทนอย่างเท่อะเทนสุดยอด
ระวัง นี่อ่ะของไม่แกะแล้วนี่
แล้วเราจะใส่ยังไงใส่เรียงใส่ทีละเม็ดเหรอ
เออใส่ทั้งกระบะเลยเนี่ยนี่เดี๋ยวทำให้ดู
ของเทนระวังร่วงระวังร่วงอ่ะได้ได้ได้
เออ
เอาเก็บใส่เข้าไปในนี้เลย
เออ
อ่ะค่อยๆใส่เหมือนไอ้นี่เลยเนาะบรรจุกระสุน
ใช่เป็นแบบบรรจุกระสุน
ไหน แล้วเราจะทำไงให้มันค้าง
ต้องแกะแบบนี้ อ่าดึงให้สุด
อ๋อต้องเดินให้กู๊ด
แม่ พอมาชนปั๊มมันก็จะปิดเอง
อ่า
เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกด้วย
อืมอ่ะอ่ะ
ได้ได้อ่ะใส่ใส่
พอมันหนีบมือปั๊บ
ปั๊บเลย
อืมนี่อ่ะใส่โป๊ะ
ชึบว่า เรารีบใส่
เดี๋ยวใส่แล้ว
โป๊ะ
เรารีบใส่ เดี๋ยวก่อนที่มันจะค้างไม่ไหว
เออ เออ
อืม
เดี๋ยวมันจะงับมือเอา
อืม
อ่ะช่วยกันใส่โอ้ย
ก่อนที่มันจะ
ของหนูสีอะไร
ล้ม
สีสีเหลืองแต่เป็นรสส้ม
เออสีเหลืองจะเป็นรสส้ม
อันนี้สีชมพู
มา
สีม่วง สีอะไรคอนเทนต์สตรอเบอรี่ สีม่วง
สีออกม่วง
เนี่ย
อ่อนๆ
ม่วงๆอ่ะ
สีม่วงกลายเป็นสตรอเบอรี่ซะงั้น
กระดาษ
อันนี้กระดาษติดเอ้าเอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย แยกกันด้วยสี
นี่
เนี่ย
เอ้าใจะเย็นลูกอย่าดีใส่กัน
<laughs>
อ่านี่ของเขามี
ขอกินหน่อยนะ
เรากินซะเลยเหรอ
เฮ้ย เป็นไงอ่ะ
อะไร
อืม
จริงปะ
อีกเม็ดนึง
เป็นยังไง
แบบรสสตรอเบอรี่
อ่ะ อ๋อเขามีมีความพยายามปื๊ด
อืมใส่กันตรงๆใส่
ไม่ได้
ใส่ตรงๆเราใส่ตรงๆนี่อีกอันนึง
เชอะ ใส่ตามยาวไปแล้ว เต็มยัง เหลืออีกเหรอ
เต็มแล้ว
อีกอันนึงนี่อีกอันนึงลูกอีกอันนึงแล้วบ้าง อ่านี่ครบแล้วมีอีกหมดเลยหมดแม็ก
อ่ะ
แม็กหนึ่งมีกี่เม็ดอ่ะ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวนับกัน
เดี๋ยวเขามีนับนะ วันนี้ฝึกนับกับยายมาแล้ว
เออ นี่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 เอ๊บเอ๊บโอ้โหพอดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอ
ปิดให้หนูหน่อย อุ้ย
หนึ่ง
ง
อุ้ยล้มพ่อเอาออกให้
โหลนั่นเอง
อืมอ่าได้แล้วลูก
หน่อยสิล้ม
ตั้งสิลูกตั้งตั้ง
นะนะ
ล้ม
อ่า
พ่อหนูจะทำได้แล้ว
อ่า อันนี้มันจะพิเศษยังไง
แล้วพอเปิดแล้วก็จะดันออกมาเลยเหรอไหนดูวิธีการดิ
ใช่พอเปิดอันนี้มีมีลองเปิด
ไหนไหนหันข้างๆให้แม่ดูหน่อย
นี่นะหันมาหันมาหันข้าง นี่นะครับทุกคนเวลาเราใส่แล้วเนี่ยแล้วลูกอมก็จะดันขึ้นมาแล้วเราก็มีมีมืออย่าบังอันนี้ จะ
เอามือนู้นสิลูก
เพื่อนไม่เห็นมือมือมือบัง
เอามือนู้นสิลูก
เออเนี่ยนี่พอเราปิด
ถ้าเราปิดล่ะ
ปิดต้องจะต้องต้องเอาเข้าไปก่อนอุ้ย
มันจะเข้าไปปะ
นี่ดีนี่ พอเรางานมีง้างหัวปึ๊ด ง้างหัวปึ๊ด
เพื่อนดูของพี่
อ่ะอ่ะ
อ่ะดูของพี่
นะ
เดี๋ยวยังไม่เห็นเลย
อ่ะ ไม่เห็นเลยนี่พอเปิดอ๋อแล้วก็นี่อ๋ออามิกไปให้เพื่อนดูหน่อย
อ๋อ มันมันจะดันออกมา รสชาติเป็นยังไงอ่ะ
มาให้เพื่อนๆดูด้วย
เหรอ
แบบเหมือนลูกอมสตรอเบอรี่อ่ะ
เยี่ยม
เหรอ เข้มข้นไหมหรือว่าบางๆ
อืม
จางๆ
อืม
แค่บางๆจางๆเฉยๆ
นะ
<laughs> บางๆจางๆ
อะไร
เฉยๆ ใช่ไหม
อิ่มแล้ว
อืม
ของของหนูล่ะเป็นรสส้มแบบเข้มข้นไหมหรือบางๆ
อืม
จางๆคอมิก
อุ้ย แตก
อืม
เคี้ยวได้ด้วยเหรอนั่นกินกี่เม็ดแล้วว่าเหมือนเห็นว่าแวบสามเม็ดแล้วมั้ง
อืม
ฮะ
หนึ่งเม็ด
จริงปะ แล้วก็หยิบมัน
จะกิน
อืม
เปื้อนน้ำลายแล้วต้องเอาออกไปแล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวมดขึ้น แล้วปิดไว้
ใช่
ฟรึบ
มันจะรอดหมดไหม
ไหนมาดูงานมิกกี้มินนี่สิ งานสวยไหม
อืมอันนี้เป็นละ
เฮ้ย
you got girl คุณได้
You go girl เหรอ
งับ
เออ you go girl
ทำไม มันจะเขียนแบบนี้อ่ะงับงับ
ไหนไหน
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะเธอ
อ่า
อันนี้มีอะไรด้วยอ่ะ
ไหน
เนี่ย สัญลักษณ์อะไรอ่ะ
คืออะไรก็เพชรไง
ก็แค่
อ๋อ เอา เอา เราไม่เห็น
ก็แค่อันนี้ก็มีเหมือนกันนะแม่
เพชร
เออ เออ เหมือน เอา เอา ของอันนี้เหมือนยาวกว่าเลย
เหมือนกัน
อ๋อ เท่ากันเท่ากันแต่ว่าตัวผู้หญิงสูงกว่า
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ฮะ
ถ้าจำไม่ผิดสมัยหนึ่งนะฮะ สมัยก่อนมันจะมีตัวละครให้ใส่ด้วยนะ ใส่ชุดมันได้นะ
แต่ว่าอันนี้เขาชื่อว่า
ละ
ได้
กิกกี้มัส
เพราะอันนี้มันเป็นขามันนี่ไง
อันนี้มินนี่เมาส์
จำได้ตอนเด็กๆเหมือนมันมันจะมีตัวให้ใส่
อุ้ยเขาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนสาวกัน
อืม
แหกปาก
อุ้ย
ให้เพื่อนดู
อ๋ออ่ะให้เพื่อนดู
สงสารน้อง
นี่
แล้วเพื่อนก็อยากกิน
สงสาร
อืม
แบ่งเพื่อนได้ไหมอ่ะแบ่งไปใส่ปากเพื่อนได้ไหมอ่ะ
ได้
อืม
ได้แต่มันแน่น
เดี๋ยววันหลังเราต้องไปตามหาชุดแต่งตัวไอ้ตัวพวกนี้บ้างดีกว่า มันน่าจะมีอยู่
แล้วถ้าเราใส่ไปในเลดี้บัฟมันจะดันออกมาได้ไหม
ได้เหมือนกัน นี่ไงวิธีดัน
อืมอ๋อมันมีที่ดันข้างหลัง
อืม
อร่อยไหมผ่านไหมผ่านไหม
ใส่เข้า ผ่าน
ผ่าน
อ่าแนะนำให้เพื่อนๆซื้อมากินไง อร่อยดีเหรอ
อร่อยไหม
เดี๋ยวหลังเราต้องไปตามหาแล้วเพื่อนๆ
สะสม
ขอติดตามนะเราจะไปพยายามตามหาชุดที่สำหรับใส่ตัวนี้นะ
มีด้วยเหรอ
มีจำได้ว่ามันมีนะ
ซื้อชุดเปล่าๆอะนะ
มันน่าจะเป็นแถมขนมอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เอามาใส่กับตัวพวกนี้ มันมีชุดให้ใส่นะเนี่ย เพราะเนี้ยมันเป็นเท้าเห็นไหม
เหรอ ก็มันม
มีตัวกับเท้าแล้วก็หัว
ี
พ่อ
เดี๋ยว เอ้ย มันมีเท้ากับหัว เดี๋ยวมันจะมีตัวมีแขนอยู่
อ๋อแต่ว่ามันเหมือน
ถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ
กันนะของหนูได้เจ้าหญิงแบบม้าขมจุกชุดมันเป็นสีเหลืองอันนี้ก็สีเหลือง
อืม อืม อ๋อ เออว่ะมีเซตเจ้าหญิงอยู่นะ หายไปไหนละนั่นเลยจำไม่ได้ละ
อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนู้นไงแต่เดี๋ยวไปหาก่อนไปแล้ว
เหมือน หาไม่เจอ อืม
<laughs> อ่าบ๊ายบายเพื่อนๆกัน
เออไม่เป็นไร
บ๊ายบาย
เออ
<laughs>
เออเจอกันใหม่คราวหน้านะถ้าเรา
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ฝาก ใช
อุ้ย่เหมือนเสื้อเลยเพิ่งเห็น
เออ
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้มิกกี้เมาส์
อุ้ย ไม่มีมินนี่เหรอของเขามีอ่ะของเขามีก็มิกกี้เหรอ
เออไม่มี มิกกี้ แล้วมันจะเป็นเออจริงๆก็มีนะมิกกี้เมาส์โดนัลด์ดักเนาะ
กี
มันไม่อันนี้
มา
ม
มินนี่หรือเปล่าคีนเนี้ยแต่ไม่ไม่ได้ใส่โบ
ไม่ใช่หรอก มันจะมีอะไรนะมิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์
โดเดนดัก
โดนัลด์ดักพลูโตอะไรเงี้ยนะ
เออใช่ใช่ใช่
สกูฟี่ใช่ไหมไอตัวนะเออส่กูฟี่
เออโกฟี พูโตไปซะแล้ว
อืม
โอเค
โอเค เจอกันนะ ฝากติดตามด้วยเผื่อคราวหน้าเราจะได้ชุดมาใส่แล้ว แล้ว
พ่อ
มาดูกันครับ
เดี๋ยวค่อยหากันใหม่นะมัน
บ๊ายบา ย
เออใช
สีชมพูมาใส่ตรง่นี้แล้วอ่ะ
ชี ชี
แม่